สวัสดีครับวันนี้พวกเราก็จะมาสอนเรื่องการบวกเลขของชั้นป .สี่ โดยมีสมาชิกดังนี้นะครับ
นางสาวพิมเสนสุนทรดีค่ะ
สวัสดีครับนายสมพิษสายแก้วครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววราธนาสมบัวค่ะ
ในการสอนนี้เราก็จะอาศัยเกมที่ใช้ในการสอนนะครับแล้วก็มาดูกันเลยนะครับว่าเรามีอุปกรณ์และวิธีการเล่นยังไง
ไปก็เราจะมาดูอุปกรณ์ในการเล่นนะคะ อันนี้ก็จะมีแผ่นกระดานที่ใช้สำหรับวางตัวเลข แล้วก็ บัตรตัวเลข อันนี้จะเป็นเลขศูนย์ถึงเลขเก้าซึ่งมีสามชุดนะคะ ในการเล่นแล้วก็แนวนี้เราจะบวกกันให้ได้สิบ แนวนี้บวกกันให้ได้สิบ ตรงนี้ได้สิบ แนวนี้ได้สิบ แนวนี้ได้สิบ ค่ะ ดูวิธีเล่นนะคะ
ก่อนอื่นเราก็จะ นำ อ่าบัตรที่เราเขียนหมายเลขไว้มาคว่ำคว่ำให้หมดเพื่อ <coughs> เพื่อที่เราจะ ไม่ได้ไม่รู้ว่า มีตัวเลขไหนบ้างแล้วเราก็จะมาเริ่มเล่นเกมกัน
อันนี้เป็นคนเริ่มก่อน ได้เลขหก วางตรงไหนก็ได้
เราก็วาง อ่าแล้วก็ให้คนต่อมาก็จับอ่าเราก็ได้เลขหก เราก็วาง
ได้เลขศูนย์ ก็วาง
วางเลย อ่า <coughs> วางฝั่งไหนเลขหก อ๋อฝั่งนี้
อันนี้เลขเก้า
วางให้ตรงแนว อุ้ย
เลขศูนย์ อันนี้ยังไม่มีช่องไหนที่บวกกันได้สิบ เราก็จับมาอีก ได้เลขเจ็ด อันนี้นะคะ แนวนี้บวกกันได้สิบ เราก็จะหยิบอันนี้ออกมา แล้วก็จะบวกเป็นคะแนนของเรา
แล้วก็จะไปเก็บไว้เป็นคะแนนของเรา จากนั้นเราก็เริ่มเล่นต่อ อ่า เราก็ได้แล้ว แนวนี้บวกกันได้สิบ หกบวกสี่ได้สิบ เราก็หยิบมา มาไว้เป็นคะแนนของเรา
อันนี้เจ็ด
เราทำยังไงได้สิบวะ อืมอืม อ่า เสร็จแล้วเราก็ได้แล้ว เจ็ดบวกสามได้สิบ เราก็หยิบมา แบบนี้
เก้า
อุ๊
ยังยัง
ดึง อ่าได้อีกแล้ว
เหลือตัวสุดท้ายได้ห้า ก็บวกกันไม่ได้สิบแล้ว ต่อไปก็นับคะแนน
ค่ะส่วนอันนี้เราก็เอาไปเก็บไว้โดยไม่เกี่ยวกับคะแนนของเราจากนั้นเราก็เอา
ไว้
ไอ้แต้มที่เราได้มานับคะแนน
นับคะแนนใครได้เยอะสุดก็เป็นผู้ชนะ
ผู้ชนะได้กินไอติมด้วย อะไรนะ จบแล้วเหรอ หลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาสรุปความรู้ที่เราได้จากเกมนั่นก็คือวิธีการบวกเลขโดยจะมีอันที่หนึ่งก็คือวิธีการบวกเลขนะครับก็ จะเป็นการบวกเลขในสามตำแหน่งโดยเราก็จะต้องคิดว่าเราพอเราได้เลขมาเราก็จะวางเลข เลขอะไรตำแหน่งตรงไหน โดยสามตำแหน่งเนี้ยจะต้องบวกกันเราได้สิบไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนอีกอย่างก็คือการบวกเลขในสองตำแหน่งให้ได้สิบอืมอย่างเช่นตรงนี้นะครับก็จะต้องบวกกันให้ได้สิบเช่นตรงนี้หกบวกสี่ได้สิบในสามตำแหน่งก็จะเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้าบวกศูนย์บวกหนึ่งก็ได้สิบฝั่งนี้ก็เหมือนกันห้าบวกสี่บวกหนึ่งก็ได้สิบก็จะเป็นการฝึกบวกเลขโดยเป็นการเอ่อจับคู่ ก็อาจจะเป็นการจับคู่นะครับโดยเป็น หนึ่งกับเก้า อ๋อเก้ากับ เก้ากับหนึ่งก็จะทำให้บวกกันได้สิบอ่าเป็นการคิดอย่างนี้ หกบวกสี่ได้สิบ เจ็ดบวกสามได้สิบประมาณนี้นะครับสำหรับสองตำแหน่ง เอ่อสำหรับประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการฝึกกระบวนการคิด โดยการฝึกสมองคิดในการแก้ปัญหา ในการวางตัวเลขในการมองตัวเลขว่าเราจะ วางตรงไหนแล้วเราจะได้สิบบวกกันเราได้สิบแต้ม เราจะวางเลขตรงไหน เพื่อที่จะให้ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนั้น เอ่อเวลาที่จับได้เลขมาก็จะทำให้ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามวางเลขได้ยากขึ้น มีอะไรอีก อ่า
กลุ่มของเรา กลุ่มของเรา
กลุ่มของพวกเราก็ จบการนำเสนอวิธีการสอนเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ